สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กันที่ช่องทีเด็ดสวนบอลนอก V หนึ่ง ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะทีเด็ดสวนบอลนอกนะคะที่วันนี้คัดมาฝากให้ก็จะมาวิเคราะห์ทีเด็ดสวนกระแสเทคนิคสวนบอลนอกบอลเต็งวันนี้ทีเด็ดบอลเต็งคัดเน้นๆให้วันละสองคู่นะแต่ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์ทีเด็ดสวนบอลนอกที่วันนี้อิงดาวหยิบยกมาฝากให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี อิงดาวนะก็ขอฝากสมาชิก เอฟ ซี ค่ะฝากเข้าไปนะคะ กดไลค์ค่ะกดแชร์กด subscribe ที่ช่องทีเด็ดสวนบอลนอกนะคะ วี หนึ่ง ช่องนี้ให้กับอิงดาวกันหน่อยละกันสำหรับสมาชิก เอฟ ซี ท่านใดที่เข้าไปกดติดตามให้กับอิงดาวไว้แล้วอิงดาวก็ต้องขอกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงไว้ณที่นี้กันเลยทีเดียวค่ะหลายวันมานี้นะอิงดาวก็ไม่ได้มาให้ทีเด็ดทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอกเนื่องจากบอลค่อนข้างน้อยเกินนะคะยังไงวันนี้จัดให้เน้นๆเต็งๆอย่างแน่นอนสองคู่ที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอก วี หนึ่ง ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็เป็นบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกนะคะทั้งสองคู่กันเลยทีเดียวคู่แรกเป็นคู่ระหว่างคอกซิตี้พบกับทางด้านนะคะร็อกเฮดายูไนเต็ดคู่นี้เตะกันในเวลาตีสองสี่สิบห้าตามเวลาของบ้านเราคู่ที่สองเป็นคู่ระหว่างแชมป์ร็อกโรเวอร์พบกับทางด้านเดอรี่ซิตี้คู่นี้เตะกันในเวลาตีสามตรงตามเวลาของบ้านเราเดี๋ยวเราไปดูกันที่ข้อมูลสถิติของทั้งสองทีมแรกที่เคยเจอกันมาเลยดีกว่านะคะ ข้อมูลสถิติค่ะของทั้งสองทีมแรกที่เคยเจอกันมาก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างคอกซิตี้ค่ะอยู่ในอันดับที่แปดของตารางจะเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทางด้านทีมเยือนอย่างร็อกเฮดายูไนเต็ดที่อยู่ในอันดับที่หนึ่งของตารางเกมนี้เตะกันที่สนามเทอร์เนอร์ครอสนะคะเอ่อ ต้องบอกว่านะคะสถิติในการเจอกันของทั้งคู่ที่เคยเจอกันมาห้านัดล่าสุดเป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างคอกซิตี้นะคะที่สามารถเก็บชัยชนะไปได้สองนัดเสมอไปสองและก็แพ้นะคะทางด้านทีมเยือนไปหนึ่งนัดค่ะนัดล่าสุดเจอกันมาวันที่ยี่สิบหกเดือนที่แปดปีสองพันยี่สิบสามนะคะก็เป็นทางด้านนะคะร็อกเฮดาที่เป็นฝ่ายเก็บชัยชนะไปได้ที่สามประตูต่อหนึ่งค่ะส่วนนะคะผลงานค่ะของทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างคอกซิตี้ค่ะเกมในบ้านห้านัดหลังสุดก็ถือว่าค่อนข้างที่จะยังเอาแน่เอานอนค่ะที่ยากอยู่เพราะว่าเป็นการชนะไปสองเสมอไปสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งนัดล่าสุดจบลงที่ผลสกอร์เสมอนะคะที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งกันด้วยส่วนทางด้านทีมเยือนนะคะอย่างร็อกเฮด้าค่ะผลงานโดยภาพรวมกับเกมนอกบ้านห้านัดหลังสุดก็ถือว่ายังเอาผลงานค่อนข้างที่จะยังเอาแน่เอานอนค่อนข้างที่ยากเหมือนกันเพราะว่าเกมนอกบ้านห้านัดหลังสุดชนะไปสองเสมอไปหนึ่งแต่แพ้ไปสองแต่สองนัดล่าสุดสามารถเก็บชัยชนะมาได้นะคะทั้งสองนัดติดต่อกันด้วยแล้วก็เกมนี้ทางด้านทีมเยือนนะคะอย่างร็อกเฮด้าค่ะพวกเขามาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ส่วนทางด้านเจ้าบ้านอย่างคอกซิตี้มาในระบบ สี่ สาม สาม เดี๋ยวเราไปดูกันที่เรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้กันเลยดีกว่านะคะ เรทราคาล่วงหน้านะคะและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้ค่ะเขาก็เปิดมาให้นะคะนี่เลยค่ะเป็นทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างคอกซิตี้ค่ะที่เป็นฝ่ายเปิดเรทราคามาต่อนะที่เรทราคาปปหรือว่าเรทราคาเสมอควบครึ่งลบสิบน้ำได้ไหลมาที่เรทราคาปัจจุบันที่เรทราคาปปหรือว่าเรทราคาเสมอควบครึ่งลบห้าค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านที่เรทสุบนอกในการเทียบเรทราคาตารางหนึ่งคูณสองที่นัดตอนนี้เขาเปิดมาให้ทางด้านเจ้าบ้านอย่างคอกซิตี้เปิดเรทราคามาต่อที่เรทราคา สองจุดสี่เจ็ด ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านที่เด็ดส่วนบนนอกในการเทียบเรทราคานะคะของทางด้านเจ้าบ้านแล้วเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา สอง จุดสองศูนย์ แต่ณตอนนี้น้ำนะค่อนข้างที่จะขยับไหลขึ้นไปที่ราคา สองจุดสี่เจ็ด แบบนี้ โอกาสนะคะที่ทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างคอกซิตี้จะสามารถทำกำไรในเกมนี้มองว่าก็ยังค่อนข้างที่จะยังเอาแน่เอานอนค่อนข้างที่ยากอยู่ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างร็อกไฮด้าค่ะเรทราคาน้ำณตอนนี้เปิดมาเปิดมาที่เรทราคา สองจุดเก้าหนึ่ง ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านที่เรทสมนอกในการเทียบเรทราคาของทางด้านทีมเยือนแล้วเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา สามจุดศูนย์สาม เอ่อ ศูนย์หก เนาะแต่ณตอนนี้ค่ะน้ำค่อนข้างนะที่จะไหลลงมาที่เรทราคา สองจุดเก้าหนึ่ง แบบนี้โอกาสที่ทางด้านทีมเยือนอย่างร็อกเฮด้าจะสามารถทำกำไรเกมนี้มองว่ามีความเป็นไปได้ส่วนทางด้านเรทราคาเสมอนั้นนี้เปิดมาเปิดมาที่เรทราคา สามจุดศูนย์หนึ่ง ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านที่เรทเสมอนอกในการเทียบเรทราคาเสมอเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา สามจุดหนึ่งสอง แต่ณตอนนี้น้ำนะค่อนข้างนะคะที่จะไหลลงมาที่เรทราคา สามจุดศูนย์หนึ่ง แบบนี้โอกาสที่ทั้งสองทีมนี้จะจบลงที่ผลสกอร์เสมอในเกมนี้ก็มีความเป็นไปได้แต่ยังไงแล้วก่อนมาเตะก็เข้ามาดูเรทราคาน้ำไปอีกทีหนึ่งแล้วกันว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลไปไปยังไงแล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยนะคะก็อย่างที่อิงดาวบอกไว้ค่ะว่าถ้าสมาชิก เอฟ ซี ท่านใดสนใจอยากได้นอกเหนือจากตัวฟรีนะอิงดาวมีกลุ่ม วี ไอ พี ในกลุ่มของเราก็จะมีจัดนะคะทัศนะบอลดีๆให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี ได้นำไปต่อยอดได้อย่างแน่นอนถ้า สมาชิก เอฟ ซี สนใจกันจริงๆก็สามารถทักเข้ามาที่ไลน์ส่วนตัวอิงดาวได้ที่ แอท ไอ เอ็น จี หก แปด หรือจะคลิกลิงก์ที่ปักหมุดไว้ให้ทางข้างล่างใต้คอมเมนต์กันก็ได้ค่ะสำหรับคู่แรกนะคะอิงดาวมองว่าถ้าจะต้องให้อิงดาวเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ดูจากเรทราคาน้ำที่ค่อนข้างที่จะจ่ายน้ำขยับค่อนข้างที่จะเพิ่มมากขึ้นมาแบบนี้ยังไงเกมนี้อาจจะออกมาเป็นบอลสามหน้าราคาบอลที่มีโอกาสที่จะชนะเสมอแล้วก็แพ้ทางในเมื่อมันจะออกมาเป็นบอลสามหน้าราคาบอลจริงๆขอเห็นต่างเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมเยือนอย่างร็อกเฮด้ายูไนเต็ดเลยละกันค่ะอ่ะเดี๋ยวเรานะไปวิเคราะห์กันต่อที่คู่ที่สองกันเลยดีกว่านะคะ คู่ที่สองค่ะที่วันนี้นะอิงดาวนะคะหยิบยกมาฝากให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี นะก็เป็นคู่ระหว่างนะคะแชมป์ร็อกโรเวอร์พบกับทางด้านเดอรี่ซิตี้เดี๋ยวเราไปดูกันที่ข้อมูลสถิติของทั้งสองทีมนี้ที่เคยเจอกันมาเลยดีกว่านะคะ ข้อมูลสถิติค่ะของทั้งสองทีมนี้ที่เคยเจอกันมาก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างแชมร็อกโรเวอร์อยู่ในอันดับที่ หก ของตารางจะเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของด้านทีมเยือนอย่างเดอรี่ซิตี้ที่อยู่ในอันดับที่ เจ็ด ของตารางเกมนี้เตะกันที่สนามนะคะนี่เลยค่ะ ทัชร้านนะคะสเตเดียมนะต้องบอกว่านะคะสถิติในการเจอกันของทั้งคู่ที่เคยเจอกันมา ห้า นัดล่าสุดเป็นทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างแชมร็อกค่ะที่สามารถเก็บชนะไปได้ สอง นัดเสมอไป สาม และก็ยังไม่เคยแพ้ทางด้านทีมเยือนเดอรี่ซิตี้เลยนัดล่าสุดเจอกันมาวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนที่ เก้า ปี สองพันยี่สิบสี่ ก็เป็นการจบลงที่ผลสกอร์เสมอกันไปนะคะที่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งกันเลยทีเดียวค่ะส่วนผลงานนะคะของทางด้านเจ้าบ้านที่เล่นในบ้าน ห้า นัดหลังสุดก็ถือว่าทำผลงานค่อนข้างจะทรงๆเพราะว่าเกมในบ้านชนะไป สาม แล้วก็แพ้ไป สอง นัดล่าสุดสามารถเก็บชัยชนะมาได้ด้วยที่ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ส่วนทางด้านทีมเยือนนะคะอย่างดอริซิตี้ค่ะ ผลงานโดยภาพรวมกับเกมนอกบ้าน ห้า นัดหลังสุดก็ถือว่าไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่ทำผลงานก็ค่อนข้างจะทรงๆเหมือนกันเพราะว่าเกมนอกบ้านชนะไป สาม นะคะแล้วก็แพ้ไป สอง นัดล่าสุดก็สามารถเก็บชัยชนะมาได้นะคะที่ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์แล้วก็เกมนี้ทางด้านทีมเยือนอย่างเดอริซิตี้พวกเขามาในระบบนะคะ สี่ สาม สาม ส่วนทางด้านเจ้าบ้านอย่างแชมร็อกโรเวอร์มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เดี๋ยวเรานะไปดูกันที่เรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้กันเลยดีกว่านะคะ เรทราคาล่วงหน้านะและเรทราคาปัจจุบันนะคะที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้เขาก็เปิดมาให้นะเป็นทางด้านนะคะเจ้าบ้านค่ะอย่างแชมร็อกโรเวอร์ที่เป็นฝ่ายเปิดเรทราคานะคะมาต่อที่เรทราคาปปหรือว่าเรทราคาเสมอควบครึ่งขาวน้ำได้ไหลมาที่เรทราคาปัจจุบันที่เรทราคาปปหรือว่าเรทราคาเสมอควบครึ่งลบห้าค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านที่เรทเสมอนอกได้การเทียบเรทราคาตารางหนึ่งคูณสองที่ณตอนนี้เปิดมาให้นะเป็นทางด้านนะคะเจ้าบ้านอย่างแชมร็อกโรเวอร์เปิดเรทราคามาต่อที่เรทราคา สองจุดสี่ศูนย์ ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านที่เด็ดส่วนนอกในการเทียบเรทราคาของทางด้านเจ้าบ้านแล้วเรทราคาน้ำนะจะต้องอยู่ที่เรทราคา สองจุดหนึ่งศูนย์ ค่ะนี่เลยแต่ณตอนนี้น้ำนะค่อนข้างนะคะที่จะขยับไหลขึ้นไปที่เรทราคา สองจุดสี่ศูนย์ แบบนี้โอกาสนะที่ทางด้านนะคะเจ้าบ้านอย่างแชมร็อกโรเวอร์จะชนะในเกมนี้มองว่าก็ยังค่อนข้างที่จะยังเอาแน่เอานอนค่อนข้างที่ยากอยู่ส่วนทางด้านนะคะทีมเยือนค่ะอย่างดอริซิตี้ค่ะเรทราคาน้ำนะณตอนนี้นะคะที่เขาเปิดมาเขาเปิดมาที่เรทราคา สามจุดศูนย์หก ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านที่เรทสมนอกในการเทียบเรทราคาของด้านทีมเยือนแล้วเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา สามจุดสามสี่ แต่ณตอนนี้ค่ะน้ำนะค่อนข้างนะคะที่จะไหลลงมาที่เรทราคา สามจุดศูนย์หก แบบนี้โอกาสนะที่ทางด้านทีมเยือนอย่างเรอรี่ซิตี้จะสามารถทำกำไรในเกมนี้อิงดาวมองว่าก็มีความเป็นไปได้ค่ะส่วนนะคะทางด้านเรทราคาเสมอนะคะณตอนนี้นะที่เขาเปิดมานะเขาก็เปิดมาที่เรทราคา สองจุดเก้าสอง ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านที่เรทเสมอนอกในการเทียบเรทราคาเสมอเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา สามจุดศูนย์เจ็ด แต่ณตอนนี้น้ำค่อนข้างขยับไหลลงมาที่เรทราคา สองจุดเก้าสอง แบบนี้โอกาสที่ทั้งสองทีมนี้นะคะจะจบลงที่ผลสกอร์เสมอในเกมนี้ก็มีความเป็นไปได้นะคะแต่ยังไงแล้วก่อนบอลเตะเนาะก็เข้ามาดูเรทราคาน้ำกันอีกทีนึงแล้วกันว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลไปไปยังไงแล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยค่ะสำหรับคู่ที่สองนะคะอิงดาวมองว่าถ้าจะต้องให้อิงดาวเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์นะคะยังไงเกมนี้อิงดาวขอเห็นต่างเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านค่ะทีมเยือนอย่างเดอร์รี่ซิตี้เลยละกันค่ะอ่ะ เดี๋ยวเรานะคะมาสรุปกันเลยดีกว่านะว่าสองคู่ค่ะที่วันนี้อิงดาวค่ะมาฝากให้ทางหน้าช่องนะคะทีเด็ดนะส่วนบอลนอก วี หนึ่ง อิงดาวเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมไหนกันบ้างค่ะ สองคู่นะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องนะทีเด็ดสวนบอลนอก วี หนึ่ง ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะคู่แรกอิงดาวขอเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมเยือนอย่างร็อกให้ได้เลือกจิ้มนะไปที่เรทราคานะคะปปหรือว่าเรทราคาเสมอควบครึ่งแล้วก็ติดไปนนที่เรทราคาเสมอไว้ด้วยสำหรับคู่แรกคู่ที่สองอิงดาวนะขอเลือกเชียร์ไปที่นะคะทางด้านทีมเยือนนะคะอย่างเดอริสตี้ค่ะเลือกจิ้มไปที่เรทราคาครึ่งลูกแล้วก็ติดไปนนที่เรทราคาเสมอไว้ด้วยแล้วยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้อิงดาวจะมาสรุปผลประกอบการให้ทางหน้าช่องนะคะที่เด็ดสวนบอลนอกช่องนี้ให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี ได้รับชมกันอย่างแน่นอนว่าผลประกอบการที่วันนี้อิงดาวครับมาฝากให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี ผลประกอบการเป็นยังไงกันบ้างค่ะวันนี้นะคะอิงดาวก็ต้องนะคะขอฝากสมาชิก เอฟ ซี ไว้อีกนิดหนึ่งเลยละกันค่ะ ฝากกดไลค์นะคะกดแชร์ค่ะกด subscribe ที่ช่องทีเด็ดสวนบอลนอก วี หนึ่ง ช่องนี้ให้กับอิงดาวกันหน่อยละกันสำหรับสมาชิก เอฟ ซี ท่านใดที่เข้าไปกดติดตาม ให้กับอิงดาวไว้แล้วนะอิงดาวก็ต้องขอกราบขอบพระคุณไปอย่างสูงไว้ณที่นี้กันเลยทีเดียวค่ะทัศนะบอลที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้นะเป็นเพียงหนึ่งแนวทางหนึ่งการตัดสินใจของอิงดาวเท่านั้นอิงดาวจะอ้างอิงจากเรทราคาน้ำซะเป็นส่วนใหญ่ถ้าสมาชิก เอฟ ซี ท่านใดมีความเห็นต่างสามารถชอบจัดขัดส่วนกับอิงดาวได้เลยเลือกจิ้มได้ตามใจชอบแต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะยังไงก่อนมันเตะเราก็ต้องเข้ามาดูเรทราคาน้ำกันอีกทีนึงว่าเรทราคาน้ำนะมันจะไหลเปลี่ยนไปมากมายกว่าตอนที่อิงดาววิเคราะห์ไว้หรือเปล่าถ้าเรทราคาน้ำมันไหลเปลี่ยนไปมากมายกว่าตอนที่อิงดาววิเคราะห์ไว้ก็สามารถสวนกับอิงดาวได้เลยนะจ๊ะโอเคค่ะวันนี้นะอิงดาวก็ต้องขอตัวลาไปแล้วก็ขอนะคะขอบคุณสมาชิก เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมอิงดาวก็จะจบคลิปขอให้เฮงๆรวยๆค่ะโชคดีมีเงินใช้กันทุกท่านค่ะแล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ